ไก่เสียงูเหี่ยวเนี่ย
เรื่องสั้นๆคือ นิทานเรื่องขั้วขี้นะครับ
นิทาน
ความ
นิทานก่อนนอน
มันวางได้ก่อนอันพบ
โทษนะครับ
ไก่มันเป็นหยังมันเป็นเหยี่ยวอิหยัง
ไก่
ไก่เรียนแข่งเงียว
อันเสียมันไปล่าแม่นบ่มันไปล่าเหยื่อ
เสีย
ฮะ
บ่แม่นเสียไปเอางัว
มันก็ไป มันไปเอางัวมาทอด
ฮะ
บ่แม่น
มาเอามาให้เขากิน
บ่เขาเป็นเว้นมีห้าคน เขาเป็นเว้นเสียเป็นเว้นอันวันอันมือแรกไปหา
หามือ
ไปเอาอันเหยี่ยวมากินคือกระโดดใส่งัว
เออ
อันได้เอาเหี่ยวมาให้หมู่กินเหี้ยน่ะ
เออ
แล้วก็มื้อที่สองบัก
ผมจะไม่พูด
อัน อิหยังเงย
เยี่ยว
บ่แม่น บัก ไก่
เออ
ไก่
ไก่ ไก่มันเอาไปเอาไอ้นั่น
มันไปออกไข่
มันไปออกไข่ได้ไข่หน่อยมาเลยมาต้มให้หมู่กิน
ทอดได้ล่ะ
เออ
บัก
ต้มมือทอด
ต้ม ต้ม
<laughs> ต้มมือทอดเจ๊ก
ต้มมาแล้วมาแล้ว
เออต้มมือทอด
ต้มมาละ
อื
แล้ว
ม
มื้อที่สี่ บักอัน
มือของเยี่ยว
เหมือนโยโยไปอัน หาปลาบินไปกันถ้ามาได้กับปลามาให้ปิ้งมาให้หมู่กิน
มีทั้งขอนไม้ หาปลาโดด
ปลาอันไหนอยู่ทั้งขอนไหม
เยี่ยวอยู่ทั้งขอนไม้ปลาอยู่ในน้ำ
ที่กูนึกว่าปลาอยู่ทั้งของไหมเหี่ยวอยู่ในน้ำ
มื้อที่ห้าก็กระต่ายบัดนี้จะไปหาเขาวมาให้หมู่กินบัดนี้
<laughs> อืม
ที่แรกเพิ่นก็เสียงแม่นเด้ว่า
ให้ผมกิน
เก็บ อันเก็บทองเด้มื้อแรกฮอดมื้อที่ห้าแล้วให้หมู่ไปหาแทน
อืม
ยามกินไว้ปานหยังบัดนี้มื้ออันบางทีเจ้าของไปหาแล้ว
โอ้
เพิ่นอันมันไปอันหางัวแม่นบ่
ทายไว้แล้วไอ้พวก
ฮะ
ไปหางัวบ่ถึกงัวถีบท้องล้มเลยถีบหน้าเลยบ่ น้อยชัว
<laughs> ทีบทองคือทีบหน้า
บ่รู้
ทีมนาเอิก
นี่เราเอิ้นล่ะ
<laughs> เอ้ยทีบหน้าเอ็กที
นาเอิกแล้วมันก็เลยย่างไปอันเลียนแบบ
เลียนแบบอัน
อันเดียว
เดียว
อืม
ยืนถ่ายอยู่เทิงขอนไม้โดดไปปั๊บนึกว่ามันปลาถึงหัวถึงขอนไม้
มัน
โดนเลย
<laughs>
แล้วก็มืออัน
บัดสุดท้ายเลียนแบบไก่
เลียนแบบอัน บ่แม่น
เลียนแบบไก่ละทีแล้ว
เออไก่
ไปนั่งขี่เนาะ
ไม่น่าขี้อะแล้วก็ไปต้มให้หมู่กินเนาะ
โอ้ โอ้ไข่ไข่ไข่ เอาไปขัว
เอาไปให้
เออ
แล้วนะครับนิทานของเราในวันนี้
หมู่กิน ไปหมู่กินหมู่ก็ว่า
โอ้แล้วกูปวดท้อง
อันกูบ่ชอบกูไปกินน้ำสูดอกแล้วนะไปนั่งเบิ่งแล้วก็
เออ
สูกินขัวขี้กูว่างมาไงบ่มีดอกบ่มีดอก
อันนี้มันซื้อยังไงนี่
ขัวขี้
<laughs> กลัวขี้ โอ้ยอันสูบอกมาตั้งเบิดมันมีจักโตสัตว์กูนับว่าส่วน
ตัว
สี่ตัว
ที่มีหยังแหน่
เสียกะ